สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงไก่ตัวหนึ่งนะ คือที่พูดถึงไก่ตัวคือจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำคลิปข้อมูลไก่ นะครับมานานแล้วนะครับทำที่ลง TikTok เองนะเพราะว่า ผมเบื่อนะครับไอ้พวกที่ เขามาพูดแซะพูดอะไรเนี่ยคือเราให้ข้อมูลไก่เนี่ยนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ให้ความรู้เพื่อเป็นอรรถรสนะครับ ไอ้พวกนี้คือมันจ้องแต่แซะผมก็เลยรำคาญไม่ทำลงจบเลย นะครับแต่ไก่ตัวเนี้ยที่ผมทำลงเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเนี่ย มันเป็นไก่ตัวที่ผมเองเนี่ยไปถามซื้อเขาด้วย นะครับแล้วสู้ราคาเขาไม่ไหวพูดตรงๆนะเขาเรียกราคาโอ้โหสะดุ้งเลยเหมือนกันแต่เก่งเก่งจริง นะครับ ไก่ตัวเนี้ยไก่คู่นี้คือบ้านเมืองนนท์ เจอกับขุนหมื่น ตัวบ้านเมืองนนท์เนี่ยนะครับไก่ตัวพี่จิ๊บเนี่ยเอา ข้อมูลเบื้องต้นที่ผมรู้มาเนี่ยนะครับเป็นไก่ที่ซื้อมาจาก พี่โกเด็กห้วยขมิ้นสี่แสน ก็ทีมงานสระบุรีผมเนี่ยก็เห็นนะครับแข้งดี เป็นไก่แข้งดีนะ นะครับ ตีชนะมาล่าสุดรู้สึกว่าไปชนะยิ่งเจริญนะหรือว่าชนะที่ไหนแถวโคราชเนี่ยแหละไม่จบอันเดียวราคาขาดอะนะครับก็ซื้อพี่จิ๊บซื้อมาสี่แสนนะครับอันนี้คือข้อมูลของห้วยขมิ้นแต่ผมจะมาให้ข้อมูลตัวที่ผมเห็นนะครับก็คือขุนหมื่น ขุนหมื่นเนี่ยก่อนหน้านี้ผมไม่รู้จักเขาเลย แล้ววันนั้นเนี่ยไก่เนี่ย ไก่คู่นี้มัน ตีกันสังเวียนนอก นะครับสาเหตุคือสังเวียนในเนี่ยเต็มเขาอยากกลับบ้านเลยเขาบอกเขาขอตีสังเวียนนอกเลยตีข้างละแสนนะแต่ขอตีสังเวียนนอกเลยนะครับ ทางสนามก็จัดให้เลยตีสังเวียนนอก เจอกับ วัยรุ่นใต้ถุนวัด ทีมงานนครนายกก็ไก่ดีนะ อันเดียวฮือฮาเลยแม่งตีสามสิบหนึ่ง ผมอะ ผมอยู่ข้างในอยู่ ตู้กระจกนะครับอยู่สังเวียนใน ทีมงาน กรรมการสนาม พรรคพวกเพื่อนฝูงเดินมาบอกพี่ขวัญ มีไก่ตัวหนึ่งโคตรเก่งเลย ตีอันเดียวสามสิบหนึ่งตีกับวัยรุ่นที่ถุงรัดของดีด้วยนะ แม่งตีขาดเลยเนี่ย ผมก็เลยลงลงไปดูอันสอง อันสองปล่อยมาปั๊บไก่แพ้เลยไม่สู้ นะครับแต่ได้เปิดคลิปดูอะไรดูเนี่ยเก่งมันเป็นไก่หน้างอนสับ แข้งดีมากเป็นไก่เยีย นะครับ เอ่อเรื่องสายพันธุ์ผมจำไม่ได้นะ ว่าเป็นสายไหนอะไรยังไงนะครับแต่สายพันธุ์ดีเช็คละสายพันธุ์ดี นะเก่งมากนะครับเป็นไก่เยียดำ นะครับเยียดำเยียสาดำเนี่ย พี่บอลมหาเฮงวุฒิชิปก็อยากได้ นะครับ เจ้าของชื่อ เขาบอกผมนะ เขายังโทรคุยกับพี่บอลมหาเฮงวุฒิอยู่เลย คือไก่ตัวเนี้ย ผมเนี่ย บอกว่าผมอยากได้ผมจะมาตีต่อไม่ได้เอามาทำพ่อด้วยผมอยากได้จะมาตีต่อ ผมให้ราคา ตอนแรกอะใจจริงอะเอานี่พูดกันตรงๆไม่อายเลยอะผมก็กะว่าเปิดถามว่าหนึ่งแสนขายไหมอะไรไหมเนี่ยนะ แต่ก่อนถามนะเขาบอกผมขวัญรอบที่แล้วเขาให้ราคาสองแสนเขาไม่ขายผมเอาเหรอ ผมก็เลยไปให้เขาสามแสน สามแสนเขาไม่ขาย นะครับมี มีคน เขาบอกว่ามีคนไปให้ราคาที่สนามนะที่สนามนะสี่แสนเลย สี่แสนก็ไม่ขาย นะครับก็พวกพวกกันก็บอกผมขวัญห้าแสนซื้อได้ซื้อไปเถอะ คือห้าแสนผมก็ อย่างก้ำกึ่งอยู่อะเราก็ไม่รู้ว่าห้าห้าแสนเนี่ยคือมันจะตีใครอะมันต้องตีหลายล้านอะแล้วห้าแสนเราไม่ได้ซื้อความสำเร็จนะเราซื้อไก่ตัวหนึ่งมาชนเนี่ยผมก็ยังก้ำกึ่งอยู่ แต่เห็นบอกไปว่าพอกลับบ้านไปแล้วมีคนตามซื้อนะให้ราคาห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนนะคืออันนี้คือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังนะผมก็ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้น คือเขาเล่าว่า ว่ามีคนให้ราคานี้ราคานี้แหละเขาก็ไม่ขาย เขาบอกจะเอาเก้าแสนนะครับก็เลยไม่มีคนจบไป นะครับมาเห็นอีกทีหนึ่งขึ้นป้ายกับ บ้านเมืองนนท์นี่แหละ นะครับราคาเนี่ยนะครับ สูสีมากนะไก่คู่นี้ ผมมองว่าวัดกันที่เบอร์แข้งนะ ไม่ไม่ไก่แข้งดีทั้งคู่อันเดียวตีขาทั้งคู่อะนะครับก็ฝากติดตามด้วย คือผมมาพูด เป็นข้อมูล ให้รับรู้เนี่ยนะครับมันจะได้เป็นอรรถรสในการรับชมเราได้รู้ข้อมูลไก่ตัวนั้นๆไก่ที่เราจะเชียร์เนี่ยนะครับคือถ้าเกิดไม่ชอบผมแนะนำนะเลื่อนผ่านเลย นะครับคือผมพูดให้คนที่เขาอยากรู้ข้อมูลคนที่ไม่รู้มันก็มีเยอะนะครับผมอยากให้คนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาได้รับรู้นะครับเขาจะได้เชียร์ได้ตามเชียร์ถูกเขาจะได้มีอรรถรสในการเชียร์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ